อ่าวางของได้นะคะแต่อย่าตาม แก้เบียร์ของพิธีกรคว่ำนะคะ ห่วงอย่างเดียวค่ะ คุณปริสาลงสนามแล้วนะคะคุณปริสาตัวตึงนะคะเพราะว่ากินข้าวอิ่มมากค่ะวันนี้เบอร์สามสิบสองนะคะคุณปริสาน้องไม้วรัญญาผู้เล่นหมายเลขสิบค่ะ สาวขาเหี่ยนของเรา
ไม่ใช่
ค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งแสงทองของเราผู้เล่นผู้ชายของเรานะคะที่จะลงสนามช่วย ของทีมหญิงของเราจะเป็นคุณซานวงศธรนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งทีมของน้องพีพิรยานะคะจะเป็นน้องวินเนอร์แสงทองนะคะจะเป็นคนลงสนามช่วย ของเรามีอัดฉีดด้วยนะคะถ้ายิงเข้าลูกละห้าบาทนะคะ อัดฉีดโดยบอสเอง ลูกละหาบอแม่ เราต้องทำให้ได้ สี่พัน ลูกขึ้นไปนะคะเราถึงจะมีเงิน นักกีฬาทั้งสองทีมเรียนเชิญกลางสนามเลยนะคะของเราจะได้ไลฟ์เปิดนะคะ ตอนนี้นักฟุตบอลทั้งสองทีมเอาเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วนะคะขออนุญาตแนะนำนักฟุตบอลนะคะทั้งสองทีมนะคะ ฝั่งของทางทีมแพรวพราวแสงทองนะคะนำโดยคุณแพรวพราวแสงทองนะคะสวมเสื้อเบอร์เก้าค่ะน้องไม้วรัญญาค่ะเบอร์สิบน้องแยมเบอร์สี่ค่ะนุชซี่เบอร์แปดนะคะส่วนคุณก้อยนิสาเบอร์สามสิบสองค่ะ และอีกหนึ่งฝั่งนะคะเป็นทีมของคุณพีพีรยานะคะนำทีมโดยน้องพีค่ะสวมเสื้อเบอร์สี่ค่ะ น้องลิลลี่มือประตูนะคะน้องโบค่ะสวมเสื้อหมายเลขหกค่ะน้องปลาย สวมเสื้อหมายเลขห้าและน้องพลอยสวมเสื้อหมายเลขหนึ่งค่ะฟุตบอลออกไปแล้วนะคะ อีอย่างนี่ฮะว่าท่านเด็ดตีอยู่ ตอนนี้นะฟุตบอลทั้งสองทีมของเราเริ่มอุดอัวกันแล้วนะคะ ได้บอลโดยคุณก้อยลิสาค่ะคุณพีพิรยาค่ะเตะบอลขึ้นไปค่ะ เบอร์สี่ของทางทีมแพรวพราวแสงทองได้บอลนะคะสกัดมาโดย น้องวินเนอร์นะคะ จับบอลได้โดยคุณซันค่ะ ส่งต่อให้กับน้องไม้วรัญญาค่ะน้องไม้ยิงประตูนะคะโดนประตูสกัดออกไปค่ะน้องไม้วรัญญารับบอลได้ค่ะคุณวินเนอร์แสงทองค่ะส่งต่อไปยังหมายเลขสี่นะคะของทีมงานแพรวพราวแสงทองค่ะ หมายเลขเก้าคุณแพรวพราวค่ะคุณแพรวพราวส่งส่งไปโดนแย่งได้หมายเลขสี่โอ้โอ้มาลุมมาตุ้มกันนะค่ะตอนนี้โอ้ยจะเล่นเอียงกันสวนสารกันแห้งค่ะพี่น้องค่ะ คุณสันวงศ์สะท้อนจับบอลได้ค่ะโอ้ยพิธีกรซอยฉันไปใส่น้อง โอ้ สกัดลงไป คุณแพรพานะคะน้องวินเนอร์ค่ะเบอร์หมายเลขเจ็ดค่ะน้องไม้ก็อยากเตะเข้าไปค่ะอ่ะที่คนเบอร์ห้าตัดน้องไม้ ตอนนี้คุณอาราดอมาแล้วนะคะตัวตึงของเรานะคะ มาถึงแล้วนะคะ มาแล้วค่ะบอลอยู่ฝั่งของพี่น้องพีพีระยาค่ะ โอ้โหฝั่งน้องพีพีระยาหมายเลขหกนะคะคุณโบนะคะถอดเกือบวิ่งแล้วค่ะตอนนี้ คุณวินเนอร์แสงทองส่งบอลต่อให้กับน้องพีพีระยาโดนแย่งไปโดยคุณซันวงศธรค่ะหมายเลขสี่ของคุณแพรวพราวรับบอลได้ค่ะ โดยน้องแยมน้องไม้วรัญญาขาเหียนของเราเป็นยังไงโอ้ออกไป ส่งต่อโดยหมายเลขหกน้องโบค่ะคุณวินเนอร์แสงทองค่ะยิงไปนะคะรับบอลได้โดยมือประตูของฝั่งทีมแพรวพราวแสงทองค่ะ คุณซันวงศธรค่ะคุณซันวงศธรส่งบอลต่อให้กับก้อยลิสาก้อยลิสาก้อยลิสายังไงก้อยลิสา เออเอาตอนนี้กำลังมารุมมาตุ้มกันอยู่ที่หน้าประตูนะคะส่งต่อมาแล้วค่ะ ส่งต่อโอ้โอ้โอ้คุณพีพีระยาคุณพีพีระยาป้าสาธุออกมาจากห้องน้ำได้แล้วนะคะคุณป้าสาธุค่ะ จับบอลได้โดยคุณวินเดอร์แสงทองหมายเลขเจ็ดค่ะคุณซันวงศธร อ่าส่งต่อให้กับมือประตูนุชซี่ของเรานะคะนุชที่นี่ซี่ที่บ้านค่ะ น้องพีพีระยาค่ะ น้องทีมหมดแรงการคันค่ะยิ่งมาถือประตูยิ่งมาถือบอล คุณโบของเรานะคะถอดเกือบแหลนแล้วนะคะตอนนี้หมายเลขสี่น้องแยมค่ะส่งต่อให้น้องมายวรัญญาค่ะน้องมายวรัญญาหักหลบค่ะหักไปหลบไปค่ะ จับบอลได้หมายเลขห้านะคะน้องปลายค่ะ โอ้โหดุเดือดกี่โมงคะ เหนื่อยไหมล่ะคะตอนนี้คุณก้อยลิสาคุณก้อยลิสาส่งบอลให้น้องมายวรัญญาน้องมายวรัญญายังไงเอ่ยยิงว่าโดนสกัดโดยคุณวินาแสงทองค่ะคุณโบค่ะรับบอลได้ค่ะโอ้โหสกัดออกไปนะคะ น้องไมายวรัญญาค่ะ สาวขาเหียนของเรานะคะเตะบอลมารับได้โดยน้องวินเดอร์แสงทองนะคะน้องวินเดอร์แสงทองส่งต่อให้คุณพลอยหมายเลขหนึ่งค่ะ ถือว่าเป็นคู่ที่ดุเดือดมากเลยนะคะทีมหนึ่งนะคะเพิ่งเลิกงานแล้วก็มาอีกทีมนอนกลางวันเพิ่งตื่นนะคะ ของพวกเราไม่เน้นความสมบูรณ์แบบนะคะในการแข่งกีฬาครั้งนี้นะคะ เน้นมาตำส้มตำสู่กันกินนะคะ บอสแพรของเราได้บอลนะคะสกัดโดยฟอร์วินเนอร์โมโหหักเงินเดือนเลยค่ะ น้องพีพีระยาแล้วบอลได้ลุยอีกแล้วน้องพีลุยอีกแล้ว มาเลยค่ะ น้องแยมนะบอลนะค่ะน้องแยมมาเลขสี่ค่ะน้องแยมเบอร์สี่ของเราส่งเข้าไปส่งตับออกค่ะโอ้โหน้องพีพีระยาไปทำอะไรมาคะละถวยมากเลยช่วงนี้ น้องพีของเราจับบอลไม่ได้เลย ฟุตบอลของเรานะคะทีมผู้ชายสามารถลงเตะช่วยได้ทีมละหนึ่งท่านนะคะ กติกาก็คือนักฟุตบอลชายของเราห้าม วิ่งเกินครึ่งสนามนะคะของแต่ละท่านค่ะบอลออกไปนะคะตอนนี้ ส่งบอลลูกนี้โดยคุณซันวงศธรนะคะจาก โอ้โหเตะอัดคุณแพรวพราวไปเลยค่ะ ตอนนี้ทีมพีพิรยานะคะเริ่มรับโอ้รับบอลได้นะคะจากมือโอ้โหเตะไป ต้องบอกว่ามือประตูของน้องพีพิรยาทำงานได้ดีมากนะคะยืนเฉยๆก็ไม่เข้านะคะ เต็มมากนะคะวันนี้มาเต็ม นักฟุตบอลหญิงของเราก็คือต้องระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าแต่ละคนจะบุกนะคะ เดี๋ยวได้ทีคนพวกนี้นะครับวัดวัดโอ้โห คุณก้อยลิสาเกือบทำประตูให้บ้านแสงทองได้นะคะแต่ว่าขาเหี่ยนเกินไป นะคะ ก้าวไม่ได้นะคะ ทีมตำนานคนอีสานนะคะบอลเอสั่งแล้วนะคะให้เข้าในสนามด้วยนะคะ ทีมตำนานคนอีสานเข้าสู่สนามด้วยนะคะ คุณซันวงศธรส่งบอลไปนะคะเจียบโดนจมูกนะคะคุณก้อยลิสา คุณต้าสาธุนี่คือจะอยู่กินขี้ในห้องน้ำเลยเหรอคะจะไม่ออกมาเลยใช่ไหมคะจะหมดครึ่งหนึ่งแล้วนี่ ตอนนี้คุณอาราดอกับคุณพลอยสวยมาถึงสนามของเราแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก คุณพายสวยคะ ฝากบอกอะไรกับคุณซันวงศธรครับวันนี้
อย่าเอาจริงเอาจังหลายเห็นแก่ขาข้าพเจ้าแน่มันสั่นๆอยู่นี่มันแล่นบ่ทัน
ค่ะ เดี๋ยวใช้ Google Translate แปลให้สำหรับพี่น้องทางบ้านนะคะ เปิดไมค์ด้วยค่ะคุณป้าสาธุค่ะ
เฮ้ผมมาแล้วนะครับมาแล้ว
ค่ะหมดไปครึ่งแรกนะคะคุณป้าสาธุเพิ่งเข้ามา
ยาย ตอนนี้มือประตูนุชซี่เปิดไปแล้วครับนุชซี่ตอนนี้ใครจะได้โอ้โหเป็นทางฝั่งของนำนานแล้วก็
เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งรับบอลได้
เอ้าของพี่ยังไงโอ้โหเอ้ายังไงนุชซี่ยังไง
คุณโนซี่กระโดดคุบบอลโอ้ปล่อยให้ออก
ปล่อยให้ออกหลังไปเลยสำหรับคุณนุชซี่
มือประตูของเรานะคะทั้งสองทีมโอ้โหตอนนี้ขอบเกิดกันมาลุมมาตุ้มมากเลยนะสิ บอลไปแล้ว
โอ้
คุณโบนะคะแต่ก็โอ้ยลุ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 ย
โอ้
โอ้ยลุยลุย
โอ้ โอ้โอ้ยกูหลุดดิ
มือประตูฝั่งของแสงทองของเราไม่ถนัดจับบอลนะคะ
อ่า
ส่วนมากจะถนัดจับไพ่
อ้าวยังไงคุณสารวงศ์สะทอนครับเลี้ยงขึ้นไปครับ อ้าวส่งให้บอสแพลวเบอร์เก้ายังไงครับบอสแพลว ผ่านไหมไม่โอ้โหออกหลังไปครับ ยาวไปครับช่วงนี้เป็นยังไง
น้องมา ได้ไปทำไมก็ไม่รู้ก็งงเหมือนกัน
ใช่ น้องไม้วิรัญญายังไงครับเก้าหนึ่งสองสามเปิดมา
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อประตูตั้งที่พี่ระยะจะแดงฟุตบอลว่าไงคือกีดใช่บอล หมดครึ่งแรกนะคะ
หมดครึ่งแรกนะจ๊ะ
เราได้อะไรจากการชมฟุตบอลคู่นี้ค่ะ
ได้อะไรรู้ไหม
ได้อะไร
ได้ความสนุก
ฮะ ตอนนี้ฟุตบอลของเราจะเข้มข้นกี่โมงนะคะ โอ้โหนักกีฬาทั้งสองทีมเหงื่อออกนะ
คุณพ่อบอกว่าไงรู้ไหม
บ้า
คุณพ่อบอกว่าใครก็ได้หาขาตะไคร้มาให้หน่อย
เออ
เอาไปมัดขาพีระยากับวินเนอร์หน่อย
<laughs> ตอนนี้พักให้น้ำกันก่อนนะคะ
พักเติมน้ำนะครับ
เติมน้ำนะคะจากทั้งสองทีมค่ะ
จ้า
ขอบพระคุณบอสเอ นะคะขอบพระคุณบอสเอบอสแพรวคุณซานวงศธรนะคะที่นำ ทีมงานทั้งสอง
รองเท้ามันสูงด้วยมันวิ่งยาก พี่เดียวพี่เดียวแต่งเลย แต่งเลยแต่งเลยเดี๋ยวเปลี่ยนผม แกให้หน่อย จับจับนิ่งๆก่อนไม่ต้องรีบจับให้มันนิ่งแล้วยิงเลย แต่ตอนนี้ยิงฝั่งนี้นะตอนนี้ยิงฝั่งนี้นะ
ฟุตบอลของเราทั้งสองทีมตึงเครียดมาก คือแบบตึงมากเลยนะคะตอนนี้
พี่หมวยไว้ขอสปอนเซอร์หน่อย
กันแดดหน้าไม่อยู่ค่ะ แม่เป็นไงอ่ะ ฮะไม่หนังยายจะห้องกามาสมบอก
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนตัว
มา
เปลี่ยนตัว ไม่เดี๋ยวลูกนี้ให้ให้นุชซี่ไปเล่นหน้าเลย เพราะนุชซี่ยิงเป็น
ใช่ ให้พี่หมวย
ก้อยก้อยก้อย
เออให้ก้อยก็ได้
แต่เขาเล่นเป็นนะ เขาเล่นเป็นกันนะ
ถ้าไม่มีซันอะเข้าหลายลูกแล้ว ใช่เพราะเขาเล่นเป็นไง เราเราอาศัยมั่ว
อืม เขาจับ
ยังไม่รู้เลยว่าหนูเล่นอะไรยังไงเล่นเข่าหนูเคยแตกไงตรงเนี้ย
พี่โน้ตพี่โน้ต
กระดูกไม่กล้าวิ่ง
เรียกนุชซี่หน่อยเรียกนุชซี่หน่อย ก้อยเลยเรียกมาหมดเลยเรียกมาหมดเลย
เอาเหรอ บอกตองสิ เอ้ย บอกตองหน่อย หมุดซันวงศธร ไม่ใช่หมุดนาริตานะ
นั่งห้องแอร์ก่อนได้ครับ
เสื้อเหรอนี่ไง
ไม่มีเกงดำครับ
มีกางเกงอยู่นี่
เกงดำอ่ะ
กางเกงดำ นี่ไง
นี่นี่ครับ ได้ได้พี่เข้ามาได้ไหม
มีคนเปลี่ยนก็ได้นะ
ไม่ พี่นุชนี้พี่นุชเล่นหน้ากับไมค์เลย ให้
เสื้อก็อย่าลากนะมันเหนื่อยนะ
ได้ได้เล่นเล่นหน้าเลย
เอาให้พี่เขา
เล่นหน้าไปเลย ก้อยก้อยไปเป็นประตู รอรอจับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวาดให้
ต้องลงไงเดี๋ยวแพตตี้เขาจะไปเปลี่ยนชุดไปเสร็จละ
ลงลงเดี๋ยวเขาเปลี่ยนก็ได้
ไม่มันสิบห้านาทีเปลี่ยนได้อยู่แล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนบอสแพล
ไปเตะจากลูกกัน
ไม่เขาจะไปเปลี่ยนกางเกง
ให้เตะจากลูกเนี่ยหัวหมูใส่ตรงนี้ว้าย
ไม่ก้อย ก้อยไหวไหมถ้าไม่ไหวจะได้เอาอันเข้าก่อน
อย่าเป็นกบฏนะคนนั้นน่ะ
เพื่อให้นักกีฬาของเรา ได้ หายจากการแห้งเหล้านะคะ
กันแดดหน้าไม่หน้าไม่หยือ
ยื้ออยู่บอกคนเต็งอะแต่สาวยื้อยัง
บ่หยือจ้ะ
ตัดเข้ากลุ่มปิดยัง
ตัดแล้ว
แค่นั้นเองค่ะแต่ใจสู้
มา
ตีห้าเราคุยงานกัน
อืม
พี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนตอนนี้ก็คือแบบว่า เยอะแล้วตอนนี้
โอ้ยใกล้โพด
เป็นยังไงบ้างคุณป้าฝั่งนู้น
ลูซี่ถามหาเรื่องคุยแล้วตอนนี้
ลูซี่หิวข้าวแล้วค่ะมือประตูของแสงทองหิวข้าวแล้ว
ใช่ ยังมีมาหมู่